ถีบพื้นได้แรงแต่ตีไม่ไกลถ้าคุณไม่ได้ทำสิ่งนี้ แรงที่เกิดขึ้นในวงสวิงนะครับเราเรียกว่า ground reaction force นะครับแบ่งหลักๆนะครับมันจะมี 2 ประเภทด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ vertical force แล้วก็ horizontal force vertical force คืออะไร vertical force ก็คือเวลาที่มันมีแรงกดเกิดขึ้นหรือว่าตัวผมเองจะเรียกว่าแรงเบรกนะครับ จังหวะที่ถ่ายน้ำหนักจากขวาไปซ้ายนะครับ พอหลังจากที่เราเจอแรงเบรกแล้วนะครับ hip มีการถูกเปิด ขามีการถูกยืดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับจะเกิด force ขึ้น แต่เป็นใน force ของในแนวตั้งนะครับ หรือ vertical force นะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นตอนจังหวะที่ช่วง impact นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่มี vertical force ที่ดีนะครับ แน่นอนว่ามันก็ทำให้เกิด speed ขึ้นได้อยู่แล้ว แต่ท่านรู้หรือไม่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เพิ่งเริ่มนะครับ หรือว่าพยายามที่จะฝึกให้ตีไกล แล้วไปโฟกัสที่ vertical force เพียงอย่างเดียว มีโอกาสที่ทำให้แน่นอนว่า speed อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ตัวยกขึ้นตัวยืดหรือว่า early extension นะครับ หรือว่าก้นเด้งไปด้านหน้านั่นเอง มาที่ force อีกหนึ่งตัวก็คือเป็น horizontal force หรือว่าแรงถีบจากด้านข้างนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับมันจะถูกเริ่มทำงานหนักนะครับ ก็คือตอนตำแหน่งที่ top swing มา down swing เพราะว่าเรามีแรงถีบส่งจากขวามาหาซ้ายนะครับ ตัวนี้จะช่วยทำให้การหมุนเอวเนี่ยมันหมุนได้เร็วขึ้น สร้าง speed ของ hip ได้ดีขึ้นนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่า hip หมุนเร็วขึ้น ก็เปิดโอกาสที่ทำให้สร้าง speed ได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ว่าอย่างนี้ว่าการจัดลำดับที่ถูกต้องอันนี้สำคัญมากๆนะครับ เริ่มแรกก็คือจะต้องเริ่มจาก horizontal force หรือว่าแรงถีบจากด้านข้างก่อน แล้วต่อมาถึงจะเป็นรับแรงเบรกของอีกฝั่งหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็น vertical force การจัดลำดับแบบนี้ถึงจะทำให้ตีไกลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ วันนี้ผมมีท่าออกกำลังกายมาฝากนะครับ ที่ทำให้ทั้ง 2 ตัวนี้ทั้ง horizontal force และ vertical force ทำได้ดีขึ้น เป็นยังไงไปดูกันครับ มาที่ท่าออกกำลังกายนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์นะครับ ก็คือเป็นตัว Keiser Functional นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะทำกับยางยืดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะโชว์ทั้งในมุมของ Keiser Functional ด้วย แล้วก็ในมุมของยางยืดด้วยนะครับ เซตในมุมของเคเบิลนะครับให้อยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ประมาณระดับเท้านะครับ ดึงขึ้นมานะครับ จัดในท่าของ split stand นะครับ ย่อเข่าลงนะครับ พับ hip ลงนะครับ แล้วก็จากมุมนี้นะครับ แน่นอนว่าจะรู้สึกว่าน้ำหนักนะครับอยู่ที่เท้าข้างหน้าหรือว่าเท้าขวานะครับ ต่อไปนะครับเราให้ความรู้สึกถึงไปที่ใต้ฝ่าเท้าของข้างขวานะครับ มากขึ้นด้วยการที่ย่อเข่ามากขึ้นนะครับ หลบน้ำหนักไปที่เท้าขวามากขึ้น step ต่อไปนะครับก้าวเท้าซ้ายออกไป พร้อมกับใช้เท้าขวานะครับ เป็นตัวสร้างแรงถีบไปหาเท้าซ้าย แล้วเท้าซ้ายเป็นตัวถีบขึ้นเพื่อที่ให้เคเบิลมันดึงขึ้นจนสุดทาง ครับท่าออกกำลังกายนี้นะครับก็จะช่วยที่ทำให้การจัดลำดับการสร้าง force ได้อย่างเป็นระบบนะครับ ก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่เป็น horizontal force ก่อนแล้วถึงมาจบด้วย vertical force นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ตีได้ไกลขึ้นนะครับ ลองไปทำดูครับ
PrimeGolfPerformance Powered by Keiser.